สวัสดีค่ะ พบกับร้อยเรื่องราวประวัติศาสตร์ กับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ทุกๆวันสำคัญของพระบรมวงศานุวงศ์ทุกยุคทุกสมัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เราจะนำเสนอเรื่องราวต่างๆ เพื่อให้ทุกท่านได้น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของทุกพระองค์ และในวันนี้วันที่ 23 ตุลาคม เป็นวันคล้ายวันสวรรคต ขององค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 แห่งราชวงศ์จักรีไทย และพระองค์ท่านทรงมีพระราชกรณียกิจนานับประการ และพระราชกรณียกิจที่สำคัญ นั่นคือเรื่องของการเลิกทาสที่ทำให้พระองค์ท่านได้พระสมัญญานามว่าสมเด็จพระปิยมหาราช ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะน่าสนใจอย่างไร และน่าติดตามขนาดไหน ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมพร้อมกันค่ะ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือที่พวกเราเรียกกันอย่างคุ้นชินว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเทพศิรินทรามาตย์หรือสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่5ในพระราชวงศ์จักรี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2396 ตลอดระยะเวลา 52 ปีที่ทรงครองราชสมบัติได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจที่เป็นคุณต่อประเทศชาติและอาณาประชาราษฎรเป็นอเนกอนันต์ พระราชกรณียกิจอันสำคัญ และเป็นสิ่งที่ตราตรึงอยู่ในใจของปวงชนชาวไทย มาตราบเท่าทุกวันนี้ได้แก่การประกาศเลิกทาสด้วยทรงเห็นว่า คนเราควรจะเป็นไทยไม่ใช่เป็นทาสเขานี่คือสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานที่ทรงเล็งเห็นก่อนที่จะพัฒนาทรัพยากรบุคคลในแง่มุมอื่นๆต่อไปในภายหลังการริเริ่ม ให้จัดตั้งโรงเรียนขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช 2414 ประเทศไทยเราได้มีโรงเรียนแห่งแรกเกิดขึ้นที่วัดมหันนภาราม ด้วยทรงเล็งเห็นว่าการศึกษาจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาคนซึ่งนำไปสู่การพัฒนาประเทศชาติต่อไปในภายภาคหน้าการจัดระเบียบราชการเสียใหม่ โดยรวมหน่วยงานราชการตามระบอบเดิม ขึ้นเป็นกรมกองต่างๆมีการจัดระบบการปกครองประเทศจากการกินเมือง ตามระบอบเดิมซึ่งแบ่งเมืองออกเป็นหัวเมืองชั้นเอกหัวเมืองชั้นโทหัวเมืองชั้นตรีและหัวเมืองชั้นจัตวา ทรงปรับเปลี่ยนใหม่เป็นระบบเทศาภิบาลมีการบริหารราชการเป็นมณฑล ด้านการศาล ทรงตั้งกระทรวงยุติธรรมขึ้นเพื่อรวบรวมศาลต่างๆให้มาขึ้นอยู่ในกระทรวงเดียวกัน การคมนาคม จึงได้มีการตัดถนนหนทางต่างๆขึ้นมากมายในรัชสมัยของพระองค์และที่สำคัญได้ทรง สร้างทางรถไฟขึ้นเป็นครั้งแรกทำให้ระบบการคมนาคมขนส่งของไทยเรา ในทางบกเป็นไปได้กว้างขวางและกว้างไกลยิ่งขึ้น ด้านการสุขาภิบาลและการสาธารณสุขก็ได้ทรงปรับปรุงให้มีความทันสมัยมีการสร้างโรงพยาบาลขึ้นในรัชสมัยของพระองค์ได้แก่ศิริราชพยาบาลมีการสร้างโรงเลี้ยงเด็ก รวมทั้งโรงพยาบาลประสาทในรัชสมัยของพระองค์ สยาม จำเป็นต้องปรับโฉมเสียใหม่ ด้วยการรุกราน การแสวงหาอาณานิคมจากชาติตะวันตก มีความรุนแรงยิ่งขึ้น เราจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงประเทศ ปรับบุคลิกของราษฎร ให้มีความทันสมัยทัดเทียมอาณารยประเทศดังนั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงตัดสินพระทัยเสด็จ ไปเยือนต่างประเทศผลจากการเสด็จประพาส ไปยัง ประเทศต่างๆทั้งในเอเชียและยุโรปส่งผลให้สยามได้รับการพัฒนาไปไกลและอำนาจในกลุ่มชาติตะวันตกก็ได้รับการถ่วงดุล และส่งผลให้การพัฒนาประเทศ ได้ริเริ่มและลงหลักปักฐานขึ้นใน รัชสมัยของพระองค์ท่านหลากหลายประการซึ่งนับเป็นคุณอเนกอนันต์ ในรัชสมัยต่อๆมาจนถึง รัชกาลปัจจุบัน
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำเสนอผ่านร้อยเรื่องราวประวัติศาสตร์กับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี มหาวิทยาลัยความจงรักภักดีเหนือเกล้า ทุกท่านสามารถติดตามรับชมได้ทาง Facebook สื่อสารองค์กรมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี และ YouTube สื่อสารองค์กร SRU และพบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ